มาอีกแล้วนะคะกับโฉม All New นะคะ รอบนี้ก็คือ All New Honda BR-V นะคะโฉมปี สองพันยี่สิบสอง นั่นเอง เขาเพิ่งเปิดตัวมาในอินโดนีเซียนะคะ วันนี้ใหม่ขอสรุปคร่าวๆ ข้อมูลเกี่ยวกับเจ้าคันนี้ให้ดูนะคะ ในที่สุดนะคะ รถยนต์ เจ็ด ที่นั่ง Mini เอ็ม พี วี อย่างเจ้า BR-V เนี่ยเขาก็เริ่มมีดีไซน์ที่เข้ารูปเข้ารอยมากขึ้นนะคะ จากของเดิมยอดคงยอดขายก็ไม่น่าจะดีอะไร เพราะว่าหน้าตาไม่ค่อยถูกใจกันสักเท่าไหร่นะคะ บอกเลยว่ารอบนี้หน้าตาดีขึ้นเป็นกองนะคะ แล้วก็ออปชันเนี่ยใส่อะไรมาให้บ้าง เรามาคาดการณ์กันในคลิปนี้ดีกว่าค่ะ ใหม่มองว่าที่ผ่านมาเนี่ยตัว Honda เองนะคะเขายังหารูปทรงหรือว่าหาดีไซน์ของรถยังไม่ค่อยเข้าตาคนไทย ในหมวดของกลุ่มรถยนต์ เจ็ด ที่นั่งแบบนี้นะคะ แต่ว่าคันนี้ BR-V เขาเปลี่ยนไปแล้วนะคะ ด้วยหน้าตาดีไซน์ภายนอกที่ดีมากยิ่งขึ้นนะ ใหม่มองว่าจากรูปที่ออกมานะคือเขาพร้อมสู้ศึกในศึก Mini เอ็ม พี วี นี้แล้วนะคะ ซึ่งเป็นกลุ่มที่แบบเติบโตขึ้นเรื่อยๆเนาะเนื่องจากคนสมัยนี้นะก็จะชอบรถยนต์ เจ็ด ที่นั่งหรือว่ารถแนวแบบ เอส ยู วี หรือแบบที่ขนของได้เยอะแบบนี้นะคะ โดยราคาของมันเนี่ยจับต้องได้ แล้วก็สามารถเรียกได้เต็มปากเต็มคำเลยนะคะ ว่าเป็นรถ crossover เลยค่ะ สำหรับเจ้าคันนี้เนี่ยถ้าให้เทียบกับคู่แข่งนะคะ คู่แข่งของเขาจะเป็น Suzuki เอ็กซ์ แอล เซเว่น นะคะ หรือว่าเป็น Mitsubishi Xpander Cross นั่นเองนะคะ ก็ถือว่าเป็นตัวเทียบเคียงเผื่อใครอยากลองศึกษารุ่นข้างเคียงนะคะ ปัจจุบันนะคะ กระแสรถที่เปิดตัวออกมาแล้วเปรี้ยงที่สุด แล้วก็ยอดขายดีๆเนี่ยมันก็มักจะเป็นรถ เอส ยู วี ห้า ประตูกันทั้งนั้นนะคะ แต่ทาง Honda เขาคงได้ศึกษาตลาดมาเรียบร้อยแล้วนะ ว่าจริงๆแล้วเนี่ยกลุ่มรถ Mini เอ็ม พี วี ก็มีโอกาสที่จะกลับมานะคะ ที่สำคัญเนี่ยก็คือมันตอบโจทย์การใช้งานได้พอๆกับพวก เอส ยู วี ห้า ประตูเลยนะ ในเรื่องของพื้นที่ใช้สอยต่างๆนะคะ แล้วก็ราคาเนี่ยมันย่อมเยากว่าพวกรถ พี พี วี ที่แบบตอนนี้ราคาจะเกือบ สอง ล้านกันแล้วนะคะ ก็เรียกได้ว่าถือเป็นตัว พิจารณาเทียบเคียงที่น่าสนใจเหมือนกัน และเมื่อรวมกันออกมาแบบนี้นะคะทำให้ทาง Honda เขาตัดสินใจที่จะรีดีไซน์ใหม่นะคะ ออกมาเป็นเจ้า All New Honda BR-V สำหรับดีไซน์ภายนอกขอพูดถึงเลยว่าสวยกว่าตัวปัจจุบันแบบขาดลอยนะคะ อย่างสิ้นเชิงที่เราเห็นขับอยู่ในทุกวันนี้ มีอยู่น้อยนิดบนถนนประเทศไทยนะคะ ตอนนี้บอกเลยว่าโฉมใหม่ใช้ไรกว่าเดิมนะคะ ดูมีความเป็น crossover มากขึ้น ทรงออฟโรดนะคะ หน้าตาก็ดูสปอร์ตดุดันเป็นทิศทางของ Honda ในช่วงนี้เลยนะคะ ที่ไม่ว่าออกตัวไหนมาเนี่ยก็up level ความเป็นสปอร์ตบวกกับ luxury นิดๆ เข้ามาไปในสักทุกรุ่นเลยนะคะสำหรับคันนี้เนี่ยเหมือนจะเอาเชื้อ Civic City แล้วก็ Accord ก็คือพวกตัวที่เพิ่งออกใหม่มาเนี่ยค่ะ มารวมๆประกอบประกอบกันไว้ดึงจุดดีจุดเด่นของแต่ละอันมารวมกันนะคะ โดยจะได้ไฟหน้ากระจังหน้ารูปแบบตะแกรงแนวเรียงยาวนะคะนะคะ ไฟท้ายเนี่ยไฟท้ายก็จะปรับเอามาจาก City นะคะ โดยที่ดีไซน์ถือว่าสวยแล้วก็ลงตัวเข้ากับตัวรถได้ดีค่ะ ในเรื่องของดีไซน์ภายในเนี่ยจริงๆแล้วยังไม่เห็นรูปที่ชัดเจนนะคะ แต่ว่าเมื่อไม่กี่วันที่ผ่านมาก็แอบมีรูปหลุดออกมาบ้างเล็กน้อยนะคะ ก็จะเห็นว่า All New บี อาร์ วี คันนี้จะได้คอนเซปต์ของ Honda ในเจนปัจจุบันอยู่นะคะ ยังไม่ใช่ดีไซน์เดียวกับ All New Honda Civic หรือว่า เอช อาร์ วี ที่เราจะแบบเปลี่ยนใหม่เกือบทั้งหมดในส่วนของดีไซน์ภายในนะคะ แต่อันนี้จะออกมาเป็นแนว Honda City นะคะ ที่เปิดตัวไปรอบที่แล้วนั่นเองนะคะ การจัดวางวัสดุต่างๆ การดีไซน์ต่างๆ ดูหรูขึ้น ดูทันสมัยมากขึ้นอย่างเห็นได้ชัดค่ะ และนี่ก็เป็นรูปที่เปิดตัวมานะคะ ในงานอินโดนีเซียนะคะ โดยไฮไลท์ที่จะน่าพูดถึงเนี่ยมีอยู่ทั้งหมด สอง จุดด้วยกันนะคะ จุดแรกเนี่ยขอพูดถึงการพับเบาะก่อนนะคะ ของที่นั่งแถว สอง แล้วก็แถว สาม ตามสไตล์ของ Honda เขาสามารถพับได้แบบราบเรียบ หนึ่งร้อยแปดสิบ องศาแบบนี้เลยค่ะ ส่วนที่นั่งแถวที่สามที่เป็นที่นั่งที่ไม่เคยสบายของใครนะคะ ก็สำหรับเจ้าคันนี้ก็ดูว่าจะมีพื้นที่มาพอสมควรนะคะ ผู้ใหญ่น่าจะสามารถนั่งได้อย่างสบาย ที่กล้าพูดแบบนี้ก็เพราะว่าจริงๆแล้วเขามีพนักพิงส่วนหัวใช่ไหมคะ แต่ว่าพอพับเบาะลงมาเนี่ยก็ยังดูมีช่องว่างเหลืออีกนะคะ จากที่เห็นในรูป และจุดที่ใหม่คิดว่าช่วงหลังๆ Honda จะใส่ให้ในทุกรุ่นย่อยไปนะคะ ก็คือเจ้า Honda Sensing นั่นเอง หรือว่าระบบความปลอดภัยของเขานะคะ อย่าง Civic ที่ออกมาเขาก็ให้มาในทุกรุ่นย่อย เชื่อว่าคันนี้ก็มีโอกาสที่จะให้มาในทุกรุ่นย่อยเช่นกัน ความปลอดภัยของเขาที่ได้มาจากแพ็กเกจ Honda Sensing เนี่ยมีหลายอย่างเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นระบบไฟสูงอัตโนมัตินะคะ ระบบเตือนและควบคุมเมื่อออกนอกเลนแบบนี้นะคะ หรือว่าแม้กระทั่งระบบเตือนการชน การชนคนอะไรอย่างนี้นะคะ คือใส่มาจัดเต็มนะคะ ใครที่กังวลเรื่องความปลอดภัยคิดว่าต่อไปนี้ไม่น่าเป็นห่วงแล้วค่ะ พี่ Honda เขาใจดีอยู่นะ เชื่อว่าออปชันที่จะได้มาตามสไตล์รถเหมือน Honda Civic หรือ segment ที่สูงขึ้นเนี่ยคิดว่าหลายอย่างได้มาด้วย ไม่ว่าจะเป็นระบบสตาร์ทเครื่องยนต์ด้วยรีโมทแบบนี้นะคะ ระบบล็อกรถอัตโนมัติเมื่อกุญแจอยู่ห่างตัวรถ หรือที่เรียกว่า walk away auto lock นะ ระบบล็อกรถอัตโนมัติ แล้วก็ระบบ Honda Lane Watch หรือว่า กล้องที่มองเมื่อเวลาใช้เวลาสำหรับเปลี่ยนเลนอะไรแบบนี้นะคะ เชื่อว่าจะได้มาเหมือนกันค่ะ ในเรื่องของเครื่องยนต์นะคะ คาดว่าเครื่องยนต์เนี่ยน่าจะเป็นรหัสเดิมนะคะ ก็คือเครื่องยนต์เบนซิน สี่ สูบ หนึ่งจุดห้า ลิตรนะคะ หนึ่งพันสี่ร้อยเก้าสิบหก ซีซี หนึ่งร้อยสิบเจ็ด แรงม้านั่นเอง ก็ถือว่าไม่แรงอะไรแต่ก็พอใช้งานได้นะคะ สุดท้ายนะคะ ก่อนจากกันไปต้องบอกเลยว่ากลุ่มตลาด Mini เอ็ม พี วี เนี่ยน่าจะได้รับความสนใจที่มากขึ้น เนื่องจากประโยชน์การใช้สอยมันเยอะ พื้นที่ใช้สอยเยอะจริงๆนะคะ รวมไปถึงดีไซน์เดี๋ยวนี้เขาก็ทำออกมาได้ดีขึ้น ดูไม่ได้แบบ เถอะทะเป็นตู้กับข้าวแบบรุ่นสมัยก่อนแล้วด้วยนะคะ ดังนั้นปลายปีนี้เราเตรียมรอชมกันได้เลยนะคะ ว่า บี อาร์ วี ที่จะเข้าไทยเนี่ยจะออกมาสวยแบบนี้ไหม และออปชันจะให้อะไรกันบ้างค่ะ ใครที่รอเจ้าคันนี้อยู่นะ อย่าลืมคอมเมนต์พูดคุยกันได้เลยนะคะ และถ้ามีความคิดเห็นอะไรยังไงอยากให้ใหม่พาไปรีวิวรถคันไหนเป็นพิเศษนะคะ คอมเมนต์มาได้เลย วันนี้ไปก่อนนะคะ บ๊ายบายค่ะ